ถ้วยพลาสติกนะ เวลาที่มันเปื้อนพวกแบบที่มันเป็นแกงเผ็ดนะคะ มันมันแกงกะทิต่างๆเนี่ยมันจะล้างออกยาก แต่เนี่ยดูสิเห็นไหม น้ำยาล้างจานสูตรนี้มันไม่เหลือความมันเนี่ย ดูดิ กล้องได้ยินเสียงหรือเปล่า มันสะอาดแบบง่ายๆเลยอะเอาตรงนะนี่แบบดีกว่าน้ำยาล้างจานที่ซื้ออีกนะ ต้นทุนถูกกว่า ใช้แล้วไม่แห้งมือด้วยนะคะ แถม ล้างง่ายด้วย แม้แต่พวกพลาสติกนะคะ สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ขายอาหารหรือว่าเปิดร้านขายอาหารนะคะ แล้วก็จะต้องล้างจานในจำนวนเยอะมากๆเลยเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อน้ำยาล้างจานนะ บางทีมันก็แพงนะคะ ถ้าเกิดจะไปซื้อของถูกๆ มันก็ไม่ถนอมมือเราเลยนะ เดี๋ยวมือจะเหี่ยวนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาสอนให้ทุกคนนะคะทำน้ำยาล้างจานด้วยตัวเองค่ะสำคัญที่สุดเลยก็คือว่ามันจะช่วยถนอมมือให้เราด้วยนะ เอาละก่อนอื่นเลยเราจะมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ
มะกรูดสดครับ เอ็น เจ็ดสิบ ดอกเกลือหรือเกลือสมุทร ลาโนลีน แล้วก็น้ำเปล่าสำหรับต้มครับ มะกรูดนี่เราผ่าครึ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าสี่ส่วนก็ได้นะครับ
พอเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่หม้อกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำเติมลงไปเลยนะคะ อันนี้เราใช้น้ำลิตรครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาตั้งไฟเลยค่ะ โดยที่เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ต้มไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องปิดฝาด้วยนะคะ แง้มๆไว้นิดนึงก็ได้นะ ปิดฝาเนี่ยเพื่อไม่ให้ฝุ่นหรือว่าแมลงอะไรบินลงไปด้วยนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงกลับมาเจอกันค่ะ
พอเราต้มมะกรูดจนครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็รอให้ตัวน้ำมะกรูดตัวนี้เย็นตัวลงครับ พอตัวน้ำต้มมะกรูดของเราเริ่มเย็นตัวลงแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปครับเราจะใส่ตัวนาโนลีนลงไปครับ จะเป็นเกล็ดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอตัวนาโนลีนของเราละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะพักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาผสมเกลือกับ เอ็น เจ็ดสิบ กันเลยนะครับ ตามด้วย เอ็น เจ็ดสิบ ครับ เดี๋ยวเราก็จะผสมเกลือกับ เอ็น เจ็ดสิบ ให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเกลือกับ เอ็น เจ็ดสิบ เข้ากันแล้ว ทีนี้เราเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ แล้วเราก็ผสมน้ำเปล่าเกลือแล้วก็ เอ็น เจ็ดสิบ ครับ คนไปจนกว่าตัวเกลือจะละลายนะครับ พอเราคนจนเกลือละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมากรองเอาแต่ตัวน้ำมะกรูดกันนะครับ เราจะกรองเอาแต่น้ำมะกรูดลงไปอย่างเดียวนะครับ พอเราใส่น้ำมะกรูดลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้มีสีเขียวสวยนะครับก็สามารถใส่สีผสมอาหารสีเขียวลงไปได้ครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบนะครับเราก็ไม่ต้องใส่ครับอันนี้เราจะทำเป็นแบบไม่ใส่สีนะครับเราคนไปเรื่อยๆเลยครับ เห็นไหมครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันยังเหลวๆอยู่นะครับแต่ว่าพอเราผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วมันจะเริ่มหนืดแล้วนะครับ เราจะไม่ปิดสนิทนะครับเราจะคุมปิดทับไว้แค่นี้พอครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกแมลงหรือฝุ่นตกลงไปในตัวน้ำยาล้างจานของเรานะครับและเราก็จะทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งคืนครับ
น้ำยาล้างจานสูตรมะกรูดนะคะ ที่เราได้ทำทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วนะ มันก็จะเริ่มแบบตกตะกอนแล้วนะคะ แต่ว่าสูตรของเราเนี่ยเราใส่ลาโนลีนลงไปด้วยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ตัวน้ำยาล้างจานของเราไม่ได้ใสแจ๋วเหมือนสูตรของคนอื่นนะ
เพื่อให้น้ำยาล้างจานของเรามีสีสันสวยงาม สามารถที่จะเพิ่มสีลงไปได้เล็กน้อยนะคะ โดยที่จะใช้เป็นสีผสมอาหารแบบสีผง สีเขียวแอปเปิลใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ
เวลาใส่ก็ใส่แค่แบบหยดเดียวก็พอนะคะ แค่ให้พอแบบมันมีสีแบบเจือๆนิดเดียวนะคะ ให้ดูสีแบบไม่ซีดเกินไปเนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบธรรมชาติสุดๆ จะไม่ใส่สีเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ผ้าขาวบางค่ะ หลังจากนั้นก็นำน้ำยาล้างจานที่เราทำไว้แล้วนะคะ มาเทใส่เลย การที่เราทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะช่วยกรองนะคะ เผื่อว่ามันจะมีเศษของมะกรูดนะคะ บางส่วนที่ยังตกค้างอยู่เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเหลือเป็นชิ้นๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ทำให้น้ำยาล้างจานของเราเนี่ยบูดได้ง่ายนะคะ พอเราเทใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อยๆดึงขึ้นเลยค่ะ ก็คือไม่จำเป็นต้องไปบีบมันมากนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นฟองฟอดเลยนะคะ เราก็แค่ยกมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนข้างบนมานิดหน่อยนะคะ เร่งแบบเพื่อให้มันเนี่ยไหลลงมาข้างล่างได้เร็วๆนั่นเองค่ะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากรอกใส่ขวดเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทก็เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ และนี่ก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ที่เราได้ทำเองนะคะ อันนี้เป็นสูตรอะไรนะ มะกรูดนะคะ อันนี้เป็นอันเดิมที่เราเคยทำให้ดูนะคะ เป็นมะนาวนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแล้วมะกรูดเนี่ยจะดีหรือเปล่านะคะ ใช้นิดเดียวพอนะคะ บีบบีบฟอง อ่ะ แล้วก็ลองถูดู คือจะบอกว่าไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะ ก็แบบถูๆไปธรรมดาเลยนะคะ ลองล้างดูนะคะ เฮ้ย แล้วที่สำคัญคือแบบมือมันไม่แห้งนะคะ มือมันไม่แห้งเลย เนี่ย ปกติพวกถ้วยพลาสติกนะ เวลาที่มันเปื้อนพวกแบบที่มันเป็นแกงเผ็ดนะคะ มันมันแกงกะทิต่างๆเนี่ย มันจะล้างออกยาก แต่เนี่ยดูสิ เห็นไหม น้ำยาล้างจานสูตรนี้ มันไม่เหลือความมัน เนี่ย ดูดิ กล้องได้ยินเสียงหรือเปล่า มันสะอาดแบบง่ายๆเลยอะเอาตรงนะนี่แบบดีกว่าน้ำยาล้างจานที่ซื้ออีกนะ ต้นทุนถูกกว่า ใช้แล้วไม่แห้งมือด้วยนะคะ แถม ล้างง่ายด้วย แม้แต่พวกพลาสติกนะคะ ใครอยากได้สูตรดีๆแบบนี้อีกนะคะ กดติดตามช anel เราไว้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำอิตาเลียนโซดา คอร์สลอดช่องสายรุ้ง และคอร์สที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งจะเป็นชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นั่นเองค่ะ นักเรียนเอาไปทำขายแล้วกลับมาบอกกันทุกคนเลยนะว่าขายดีมากๆ แล้วก็ลูกค้าชมว่าอร่อยทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ